ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ เขาเหลียงซานคอฟฟี่ อีสนะครับเป็น จุดพักรถนะครับ ตรงนี้ก็ สวยมากๆเลยนะครับ สำหรับ ท่านที่จะไป เขาค้อนะครับไปเขาค้อ สำหรับท่านที่จะไปเขาค้อเพชรบูรณ์นะครับก็สามารถที่จะ มาแวะตรงนี้ได้ครับจุดพักรถริมทางตรงนี้นะครับเป็นร้านอาหารนะครับ ก็สามารถที่จะมาได้เลยตรงนี้นะครับ เป็นร้านอาหาร อาหารจีนนะครับเนาะ มาชมตรงนี้เหมือนกับยกประเทศจีนมาเลยครับตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นจุดเช็คอินถ่ายรูปนะครับตรงนี้ นู่นนะครับทางด้านบนที่เห็นนะครับก็จะเป็น ไร่สตรอเบอรี่นะครับเนาะไร่สตรอเบอรี่ไร่หม่อนข้างบนนู่นนะครับ เห็นทางด้านบนนู่นนะครับเนาะจะมีทางขึ้นไปนะครับทางขึ้นไปข้างบนเลย นู่นนะครับน่าจะเป็นพวกร้านอาหารร้านคาเฟ่อยู่ข้างบนนู่นนะครับ นี่ก็เป็นจุดพักรถริมทางนะครับเนาะ ของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับที่จะขึ้นไปทางอำเภอเขาค้อนะครับ ตอนนี้เราก็มีจุดหมายกันอยู่ที่ วัด พระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับนี่ก็จอดพักรถกันแป๊บๆ ครับตอนนี้เราก็ถึงพระธาตุผาซ่อนแก้วกันแล้วนะครับตอนนี้ นี่นะครับนี่ก็เป็น ที่เขาค้อนะครับเพชรบูรณ์นะครับพระธาตุผาซ่อนแก้วตรงนี้นะครับเนี่ยก็ขึ้นมานะครับรถเราจอดอยู่นี่นะครับ ที่เห็นทางด้านหน้าเรานี้ก็จะเป็นพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็น กล้องส่องทางไกลนะครับ สามารถหยอดเหรียญได้นะครับตรงนี้ ตรงทางด้านหน้าก็จะเป็นวิวทิวเขานะครับ ที่เรามา นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับของพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับ เป็น ประมาณนี้นะครับ เนี่ยนะครับจะมีร้านของฝากนะครับ
เรียกคืนไม่ได้แล้ว บันทึกไว้แล้วว่า
นู่นนะครับที่เห็นทางด้านบนนู้นก็จะเป็น ที่พักนะครับ
สาธุขอโมทนาคุณพ่อแสนสุขคุณแม่บัวทองบุญศรีและลูกหลาน และครอบครัวจาก ยู เอส เอ ทำบุญที่ดินสองไร่สองงาน เป็นจำนวนเงินหนึ่งพันบาทเจ้าค่ะ สาธุ
นี่นะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนักท่องเที่ยวนะครับ
ทานได้ทั้งแม่นะทานก่อนไป
ของวัด พระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับ
เข้าบ้านหาทานได้นะ
นี่คือ เขาค้อเพชรบูรณ์นะครับ จังหวัดเขาค้อเพชรบูรณ์
อีกเพื่ออีกได้ไม่เป็นไรหรอก
ตรงที่เห็นนี่ก็เป็นพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับที่พามาชมตรงนี้นะครับ
แจกทุกคนอยากทำไม่ทำก็แจก ทำบุญทำบุญ ประมาณนั้นนะ โอ้ตกแล้วก็ไปที่อ้วนดีมันก็ไม่ว่าอยู่ แต่แต่น้ำตาลลดนะน้ำตาลลดเพราะว่าน้ำตาล เป็นข้าวฟ่างจากจังหวัดพิจิตรนะ ขนมหวาน โอ้โหสาวน้อยเลย นะ ตอนนี้ ใครจะทานขนมมาได้นะไม่ได้แจกเฉพาะคนทำบุญนะแจกทุกคนแจกทุกคน
พาขึ้นไปดูข้างบน
นะ ขนมหวานนะครับผม ตู้ดังนี้
นี่นะครับดูที่พื้นนะครับก็จะประดับตกแต่งด้วยแก้วนะครับ
ไม่หล่อพระอยู่ที่แผ่นทองนะถ้าหล่อพระ ถ้ามีสร้างโบสถ์อยู่ที่หนังสือ จาก
สวยงามเลยนะครับตรงนี้
กาญจนบุรี หลวงพ่อไปรับเลย อ่าอันนี้คืออะไรคุณแดงนะ โมทนาคุณแดงจากมอนคุณแดงมอนนะจากกาญจนบุรีเอาขนมมาให้ถ้วยนึงเนี่ยยังไม่ได้ขนมจะได้ใส่ตู้ใส่ตู้ข้างหลังใส่ตู้ข้างหลัง
นี่นะครับเดี๋ยวเราจะเดินออกไปดูข้างนอกนะครับรอบๆ
ขนมทานได้เลยนะโมทนานางยาดากัลยาคำโพ ทำบุญสร้างโบสถ์สามร้อยบาทเจ้าค่ะสาธุอาพิเศษหน่อยพี่น้องบอก อ่าขนม ขนมหวานทานได้เลยนะไม่ต้องรอ
นี่ครับแต่เราจะเดินออกมาทางนี้นะครับเนาะตรงนี้ก็จะเป็น หลวงพระหยกเขียวนะครับเนาะ นี่นะครับเดินลงมาจากทางด้านบนตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นศาลานะครับที่ก่อสร้างไว้แบบรูปทรงแบบพม่าเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปปั้นพ่อขุนผาเมืองนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ พ่อขุนผาเมืองนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วที่พามาชมนะครับ
วันนี้โชคดีสุดแล้วได้เหรียญห้าองค์เลย
นี่นะครับ
ครั้งก่อนมาได้เหรียญไม่ครบยังไม่สวย
เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ลานจอดรถแล้วนะครับ
เรียบร้อย อยากได้ รอต่อพระได้ คุณขอโมทนาคุณ
นี่นะครับนี่ครับ อันนี้ก็เป็น แหล่งท่องเที่ยวนะครับ พระธาตุผาซ่อนแก้วที่พามาชมนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้อากาศร้อนนะครับ